ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายหมีน้อย คลิปนี้เราจะมาตาม กระทะของเดือนธันวาคมเนาะกระทะที่มีไฟแบบจิ้ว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 อ่ะคือกระทะเท่ๆอะไรถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเติมกันก่อนเลยนะ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราเติมมาก็ ตอนนี้น่าจะได้อยู่ประมาณ 1,990 เพชรนะครับ โอเค เรามาตามกันเลยนะ ก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นกระทะน่าจะหัวคาบุกิเนาะ ตามีไฟด้วย มีแสงวุบวับวุบวับด้วย <laughs> โอเค อันนี้เป็นกระทะใบแรกของผมนะฮะ โอเค หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปตามอะไรวะ ตามดาบคาตานะต่อเลยนะครับ โอเค เจอกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มไป เอ้ย เดี๋ยวผมจะตีไป10ครั้งเลยนะ โอเค ยืนยัน เรามาดูกันว่าจะเสียไปเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห มากล่องแรกก็เกลือเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะตีไปอีก10ครั้งนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมดกี่กล่องถึงจะได้อะนะ โอเค โอ้โห โอ้เทพเจ้าแห่งความเกลือนะ เดี๋ยวผมขอไปเติมอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามา สุ่มอีก10กล่องนะครับ ก็คือเกลือมากอะตอนเนี้ย เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อนะ โอเคนะครับ ผมก็ไปเติมเพชรมาเพิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาโจมตีอีก10ครั้งกันนะฮะ ว่าจะได้ไหม จบครับ <laughs> คือแบบแดกเกลือไปเต็มๆเลยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
Hanging from the yard arm.